ทุกคนเคยสงสัยกันหรือเปล่า ว่าธงชาติสยามของเราตั้งแต่อดีตจนมาถึงธงชาติไทยในปัจจุบัน เราใช้กันมากี่แบบแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันเลยดีกว่าครับ หนึ่ง ธงพื้นสีแดงเกลี้ยง ไม่มีที่มาแน่นอน เชื่อกันว่าใช้มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา สอง ธงวงจักรสีขาวบนพื้นธงสีแดง เริ่มใช้ในรัชกาลที่ หนึ่ง โดยใช้สำหรับเรือหลวงเท่านั้น เพื่อแสดงความแตกต่างจากเรือราษฎรชาวสยามทั่วไปที่ใช้ธงแดงเกลี้ยงแบบเดิม สาม ธงช้างเผือกในวงจักรสีขาวบนพื้นธงสีแดง เริ่มใช้ในรัชกาลที่ สอง เนื่องจากในยุคนั้นแผ่นดินสยามได้ช้างเผือกเข้ามาถึง สาม ช้าง โดยธงนี้ใช้สำหรับเรือหลวงเพียงอย่างเดียว ส่วนเรือราษฎรยังคงใช้ธงสีแดงเกลี้ยงเช่นเดิม สี่ ธงช้างเผือกเปล่าบนพื้นธงสีแดง เริ่มใช้ในรัชกาลที่ สาม จนถึงรัชกาลที่ หก โดยเป็นธงที่ให้เรือสินค้าของราษฎรทั่วไปใช้ได้ ห้า ธงช้างเผือกทรงเครื่อง ยืนแท่นบนพื้นธงสีแดง เริ่มใช้ในรัชกาลที่ หก เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เป็นธงสำหรับหน่วยงานราชการ หก ธงแดงขาว ห้า ริ้ว เริ่มใช้ในรัชกาลที่ หก เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เป็นธงสำหรับประชาชน โดยถือเป็นต้นแบบธงไตรรงค์เลยก็ว่าได้ เจ็ด ธงไตรรงค์เริ่มใช้ในรัชกาลที่ หก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบ จวบจนปัจจุบัน ถูกเปลี่ยนเนื่องมาจากการเข้าร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง โดยกำหนดให้มี สาม สี คือแดง ขาว และน้ำเงินแก่ ตามลักษณะธงชาติของประเทศผู้นำฝ่ายพันธมิตร